เอาละครับลอยไปดูครับ ลอยไปดูครับโอ้โหครูจัดครูจัดครูจัด โอ้สุดยอดนะครับตัวนี้หนุนครูแล้วเอ้าลั่นไปลั่น ครับสวัสดีครับนกเขาใหญ่ บี เค ฟาร์มครับวันนี้ก็ จะออกไปรัดคอนเช้านะครับมีนัดกับอาจารย์นัทนะครับ อาจารย์นัทเป็นไกด์นำทัวร์นะครับวันนี้ก็ จะพาเจ้าบุญเย็นนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับ กำลังฮอตนะครับตัวนี้ วันนี้ก็เจ้าพระเนียดไปสองอันนะครับเป็นพระเนียดเถนแล้วก็ พระเนียดสายไฟนะครับแต่เอาเจ้าบุญเย็นไปตัวเดียวนะครับ โอเคครับนี่เป็นพระเนียดเถนนะครับ อาจารย์นัทมาถึงแล้วครับ อาจารย์นัทก็จะเอาไปสองตัวนะครับ เป็นเจ้าสองกับเจ้า เจ้าเปรี้ยวนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าอาจารย์นัทจะพาไปหมายไหนนะครับ ก็ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าวันนี้เราจะหมานไม่หมานนะครับ ก็อาจารย์นัทก็นำนางครับ ทางไปแล้วนะครับ อย่างเร็วเลยครับวันนี้ขับรถมา ประมาณสามสิบนาทีได้แล้วครับ ยังไม่ถึงหมายนะครับ ก็ขับรถมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ แสดงว่ารู้จักเยอะในอาจารย์นัท โอเคครับถึงหมายเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นป่ามันนะครับ ตัวนี้คารมใช้ได้นะครับมีหนุนคูมีขัดนะครับอาจารย์นัทบอกนะครับแต่ แต่ก็ขึ้นนกไปแล้วนะครับที่สายไฟครับ มันยังไม่สว่างนะครับ สังเกตที่ไม้ ตรงหลังพระเนียดแล้วครับมีแสงแดงๆอยู่ตรงนั้น มันยังสลัวสลัวอยู่ครับก็มาลุ้นกันครับอาจารย์ทุกท่านครับจะมาไม่มาครับ เอาละครับ นกป่าเริ่มโตแล้วครับ นกป่าขันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นเป็นต้นมะพร้าวนะครับ เอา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 ละครับมาแล้วครับโอ้ย โอ้เร็วมากครับ ขนาดยังไม่สว่างนะครับ อือสุดยอดแล้วครับนกตัวนี้ อีกแล้วครับ เป็นไงครับ ของดีครับ ของดี โอ้โห คารมสุดๆเลยครับตัวนี้ ขยับครับ ขยับอีกแล้ว โอ้ขยับดีมากครับนกตัวนี้ครับ แสดงว่าห่วงมากครับสายไฟเส้นนี้ เอา ไม่ลั่นครับ ลั่นแล้วเรียบร้อย โอ้โห ทั้งใจเด็ดนะครับ ทั้งคารมดีครับนกตัวนี้ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอานกลงมาดูนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นัท วิเคราะห์ว่ามันโอเคแบบไหนนะครับ มีดีอะไรบ้างนะครับนกตัวนี้ แต่เสียงนี่ เฉลยนะนะครับ สุดยอดเลยครับ
ตัวผู้อยู่เด้อครับ โอ้โอ้บัดนี้จอดแล้ว
เอาอะไรวะ
จอดแล้ว นะครับก็แตกสอง ข้างนี้แตกสามข้างนี้แตกสอง นับปีกก็ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ยหมุน หมุนหมุนอยู่เมือง นับปีก ขนคอมีของดีปะ ขนคอก็งามอยู่ครับ ของดีบ่มี
เอารุดซะละ
หมกซับ
มกวะ ไม่ต้องไม่จะมกมัม
หมกหยัง หมกขี้หมกหม่ำ ใช้ได้อยู่ครับงามอยู่ครับ บ่ฮู้ดอกตัวนี้ เลี้ยง
เรียกอีกแล้ว
เลี้ยง งามครับ ของดีบ่มี
แต่ว่าเลี้ยงแต่ลายงาม
ลายงามดีครับ ดับปีกงามอยู่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ก็โอเคครับผม ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ และก็รับชมคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง YouTube นกเขาใหญ่ บี เค ฟาร์มครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ